ตำนานของแม่มดทั้งสามคนจากตระกูล แซนเดอร์สัน ที่เคยถูกเข้าใจผิดและโดนต่อต้านจากผู้คนในชุมชนเซเลมในยุคนั้นเพราะพวกเธอหัวล้ำสมัยสร้างความปั่นป่วนและแตกต่างจากทุกคนจนโดนขับไล่แล้วหายตัวไปในที่สุดแต่ในอีก สามร้อยเจ็ดสิบ ปีต่อมาพวกเธอกลับเป็นตำนานที่ใครๆก็พูดถึงและยกให้เธอเป็นไอดอลแต่การกลับมาของพวกเธอในวันฮาโลวีนปีนี้กลับเป็นการกลับมาเพื่อการแก้แค้นและสังเวยชีวิตมากกว่า เมื่อกิลเบิร์ตผู้ได้เคยได้พบกับแม่มดตระกูลแซนเดอร์สันและได้เก็บคัมภีร์คาถาที่มีชีวิตเอาไว้ เขาเลือกที่จะส่งมอบเทียนไขสีดำให้เด็กสาวเพื่อนซี้ เบคคาและอีซอซี่และหลอกให้พวกเธอทำพิธีจุดเทียนไขสีดำในคืนวันฮาโลวีนและคืนวันเกิดครบรอบ สิบหก ปีของเบคคาเพื่อเปิดทางให้แม่มดแซนเดอร์สันกลับมา แล้วเรื่องวุ่นวายทั้งหลายก็เริ่มต้นขึ้น เหล่าแม่มดยังคงความปั่นป่วนสร้างเสียงหัวเราะได้เหมือนเดิมแต่มาคราวนี้เพิ่มเติมความแค้นเข้ามาด้วย Hocus Pocus สอง หรือชื่อภาษาไทยว่าอิทธิฤทธิ์แม่มดตกกระป๋อง สอง สองพันยี่สิบสอง ยังเป็นหนังแฟนตาซีเหนือธรรมชาติที่ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเข้าถึงหนังได้ไม่ยากดูแล้วไม่ต้องคิดตามเนื้อเรื่องทั้งหมดเข้าใจได้ง่าย ทำให้ดูได้สนุกอินกับเนื้อเรื่องได้ไม่ยาก Click Movie ดูหนังฟรีทันทีไม่มีโฆษณา ดูหนังฟรีได้ที่ลิงก์นะ ขอบใจแชร์ไปโอเค